สวัสดีค่ะ เจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในรายการ The Chang Variety นะคะ เทปนี้นะคะเป็นเทปพิเศษนะคะที่เราจะมาถ่ายทำนะคะ เรามาชมกันว่าเบื้องหลังการถ่ายทำของบริษัท Blue Ocean Image ทำการถ่ายทำในวันนี้ที่ปางช้างแม่สาจะมีการทำกิจกรรมอะไรบ้าง โปรแกรมอะไรบ้าง แล้วใครมาทำโปรแกรมอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ตามพลอยมากันนะคะ แล้วเรามาดูค่ะว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนค่ะสำหรับเบื้องหลังของบริษัท Blue Ocean Image ค่ะ ตามมาค่ะ ทุกคนคะตอนนี้พลอยเสียอาการมากเลยค่ะ นักแสดงที่มาถ่ายรายการในวันนี้เป็นคุณนิวชัยพลค่ะ คุณนิวชัยพลคือตอนนี้ละครกำลังดังมากพลอยก็ติดตามอยู่คุณนิวพลอยก็ติดตามอยู่ ทุกอย่างคือแบบโอ้ยน่าประทับใจคือตอนนี้คือพูดเลยว่าพูดไปนี่ไม่ใช่อะไรพลอยเสียอาการมาก <laughs> เสียอาการจริงๆค่ะ ตอนนี้คุณนิวกำลังไปให้อาหารช้างอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณนิวจะไปอาบน้ำให้ช้างนะคะ แล้วก็มาทำโปรแกรม feeding คือทำอาหารให้ช้างอีกอย่าลืมติดตามกันนะ ต้องติดตามไปจนถึงตอนจบเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณนิวกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพลอยอยู่กับพี่นิวแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปแอบถ่ายตรงนู้นมานะคะ
ครับ
ตอนนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงเพื่อความประทับใจยังเสียอาการไม่หายนะพี่นิวเป็นยังไงบ้างคะมาปางช้างแม่สาเมื่อกี้ลองไปทำโปรแกรมอาบน้ำดูเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ก็สนุกสนานครับได้ทำทั้งทำอาหารให้ช้างครับแล้วก็ได้อาบน้ำช้างด้วยรู้สึกว่าเป็นปางช้างที่เราสามารถใกล้ชิดกับช้างได้มากๆเลย
ค่ะ ใช
ตั้งแต่ต่อนแรกสุดเลยคือได้ไปให้ผลไม้เขาเนี่ยก็รู้สึกว่าใกล้ชิดแล้วแต่พอได้ไปให้อาหารใกล้ๆหรืออาบน้ำเนี่ยยิ่งใกล้ชิดเข้าไปอีกเลย
ค่ะ อืม
รู้สึกเลยว่าเหมาะสำหรับครอบครัวนะทุกเพศทุกวัยที่สามารถมาได้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆที่แบบอยากจะให้เขารักในธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งผู้สูงอายุในครอบครัวก็พากันมาได้คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมว่าเหมาะมากๆที่จะมากันทั้งครอบครัวครับผมและวัยรุ่นอย่างผมวัยรุ่นไหมวัยรุ่นนะวัยรุ่นนะสามสิบอะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็ยังมาได้อยู่ก็ยังตื่นเต้นอยู่กับกับคนที่รักธรรมชาติผมว่าผมว่าที่เนี่ยเหมาะมากๆแล้วก็ไม่ได้ใช่แค่ว่าสมัยก่อนอย่างที่พี่พลอยบอกว่าบางทีอาจจะเป็นฝึกโชว์
วัยรุ่นสิ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
มากเป็นพิเศษแต่ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าพยายามทำให้ช้างเนี่ยใกล้ชิดกับธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติมีวิถีชีวิตที่การเลี้ยงช้างเนี่ยเป็นแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นก็ดีมากๆเลยครับผมชอบมากๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่นิวการันตีแล้วนะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะแล้วช่วงนี้พี่นิวมีผลงานอะไรบ้างฝากได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้นะครับที่จริงๆแล้วที่มาปางช้างแม่สาแห่งนี้นะครับก็เพราะว่ามาถ่ายรายการนะครับผมกรมการท่องเที่ยวนะครับนั่นคือมั่นใจเที่ยวไทยแลนด์ไปกับช้างชูงวงนะครับแล้วก็
อืม
ปางช้างแม่สาแห่งนี้นะครับได้รับมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยวเลยบอกเลยว่ามั่นใจมากๆนะครับที่นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับสามารถมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีมาตรฐานอย่างแน่นอนครับรวมทั้งก็ฝากช่องของผมแล้วกันเป็นช่อง YouTube นะครับที่มีชื่อว่าช่องนิวชัยพลนะครับก็ฝากติดตามไปกด
ค่ะ
subscribe ไปดูกันได้นะครับผมก็มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวแล้วก็เรื่องกินนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นิวชัยพลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บตอนพี่นิวอาบน้ำให้ช้างกันนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่พลอยได้พาทุกคนไปดูเบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะ ในส่วนของหน่วยงานการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ เราได้เจอกับพี่นิวด้วยนะคะยังไงนะคะ ขอฝากนะคะ ติดตามช่องของพี่นิวชัยพลด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The Chang Channel นะคะ และรายการ The Chang Variety เทปพิเศษในวันนี้นะคะ ที่พลอยได้มาทำรายการร่วมกันกับพี่นิวชัยพลนะคะแต่จริงๆอ่ะในรายการพลอยหมดหน้าที่แล้วนะ แต่พลอยขอไปดูติดตามพี่เขามากนะคะ เราจะไปพบกับความน่ารักของพี่เขาในการอาบน้ำช้างกันค่ะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะ ไปเร็วเร็ว